น่ารัก
ไม่ได้อาบน้ำเหมือนเกา
ใครว่าเนี่ย
แซวเล่น แซวเล่นก็ไม่ได้
กันน้ำมาก
อุ้ย ชุดใหญ่
ตื่น
สิ่งใดหรือ
มาไปที่นี่เลย เลย
เฮ้ยผมมา
ถ้าสมมติมี SMS ใครถามอะไรกระจายส่งให้พี่ด้วยนะ
ไม่ต้องส่งไม่เสียค่าส่ง
ใจดำ เฮ้ย เราว่าเราทำได้แล้วแหละ
ถ้าจะเล่นเอง แต่ว่าเราทำได้แล้วแหละ เขาเป็นนางเอก
บอกนะว่านั่งดูที่บ้านคนเดียวก็อุ้ย
ดูกันกี่รอบแล้วเนี่ย ดูกันกี่รอบแล้วเนี่ย หลายรอบแล้ว แบบ
อุ้ย เจ็บไหม
การไปสนาม ให้
ช่วยไหม
มันต้องตก
แม่บอกว่า SMS ส่งมาถามอะไรกระชาได้นะคะ Facebook เราก็จะมีเหมือนกันแฟนหน้าแฟนเพจ ลูกถามมาตอบกัน เพราะส่วนมากที่ส่งมาบอกว่า
ตบหน้าตัวเองเหมือนเมื่อกี้ตบขาตัวเอง
ไม่ถามไม่ถาม
ไม่ตื่นไม่ได้
อย่างนั้นหันเลยนะหันเลยนะ ไม่ชอบคนนี้
สวยอ่ะ
เปิดกว้างเลยนะเห็นหมดกินการ์ดได้
หมดนี่เงียบเลย
ไปกันดีๆแล้วบอกว่าให้ของให้หวยช่องเดียวนะต้อง แต่ยังไม่เข้าหูยิงสลุดแล้ว แต่แม่ผู้หญิงเป็นแฟนคลับ
ต้องหา